สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสู่หลักสิบล่างระยะยาว ประจำงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้อาจารย์จะวางแนวทางของหลักสิบล่าง จะตัดมานะคะ ให้ FC ได้ชมกันประมาณ 10 งวดนะ อาจารย์จะตัดมาตั้งแต่งวดที่ 20 1 ถึง 20 นะคะ 10 ล่างระยะยาวสูตรนี้เดินดีนะคะใครชอบแนวทางของสูตรนี้มันจะมาสอดคล้องกับสูตรที่อาจารย์วางให้ เพราะว่าแต่ละสูตรมันบางครั้งมันไม่สอดคล้องกันนะ เราก็เลือกสูตรที่มันสอดคล้องกันมาหาตัวที่มันน่าจะความน่าจะเป็นของแต่ละสูตรนะ อย่างเช่นหลักสิบล่างระยะยาวนะคะอาจารย์จะจับชนกับสูตรคู่คี่นะ ถ้าเราดูงวดตั้งแต่งวดที่ 20 มา เราจะได้แนวทางของหลักสิบล่างระยะยาวเลขผสมนะคะคือ 0 1 2 3 3บวก3เป็น 6 แบบนี้ค่ะ และไอ้เป็นแบบคู่คี่จะได้เลขคู่นะคะ ก็คือเลข 2 กับเลข 4 เห็นว่าสูตรเนี้ยมันไม่มีเลข4นะมันมีแต่เลข2นะคะ นี่นะเลข2ที่มันชนนะคะ มันจะชนตัวเดียวนะ ตรงนี้เลย ตัวชนตัวเดียว ถ้าเราเอาตัวชนมาเทียบกับ ตรงที่ออก ตัวสูตรนะคะที่อาจารย์จับชนไว้2สูตรจะเป็นสูตรเด่น2สูตร แบบ สูตรเด่นธรรมดาชนกับสูตรเด่นแบบคู่คี่เหมือนกันนะคะ อันนี้จะได้เลข2กับเลข0ถ้าเราเอาตรงนี้เลข2นะ เดี๋ยวอาจารย์จะใส่ยังไง เลข2เนาะเลขตัวนี้นะเลข2อันนี้หลักสิบนะเลข2มันจะชนที่เลข2ใช่ไหมเราก็เอาเลข2และฝั่งนี้มันชนถึง2ตัวเลย มันเข้าทั้ง2ทั้ง0นะแต่ว่าเราจะเอาถ้าเอานี้เลข2เอานี้เลข0ใช่ไหม ถ้าเราไขว้คู่กันมันก็จะ2 0กับ2 2อ่ะมันก็จะได้ตัวนี้ เลข2เลข0อ่ะ ส่วนเลข2ตัวนี้ก็มาด้วย เพราะฉะนั้นอาจารย์จะติ๊กไปอย่างนี้ มันจะได้เป็นครบเลยงวดนี้ได้ครบล่างนะ ต่อไปเนาะงวดที่2 ตำแหน่งของหลักสิบนะจะเป็น9012บวก3เป็น5ออกที่ อ้าว ไม่ใช่เนาะออก ผลออกตรงนี้นะคะท่านผู้ชมออกที่06ตรงนี้นะออก ตรงนี้เป็นจะมีแนวทางของเลขคู่ใช่ไหม8กับ0ฝั่งนี้มันไม่มีเลข8ใช่ไหมมันมีแต่เลข0เลข8ไม่มี8กับ0ก็ชนนะคะตัวเดียวเลข0ออกมาที่06เราจะได้เลข0นะ ใช่ไหมฝั่งนี้นะ ส่วนฝั่งนี้มันจะเป็นตัวเด่น2สูตรชนกันใช่ไหมมันจะชนที่6กับ8เราก็จะได้เลข6ด้วย แต่ฝั่งนี้อาจารย์จะใส่ให้เป็นสีเหลือง นี่ค่ะเลข6ต่อมานะงวดที่22งวดที่22แนวทางของเลขผสม8 9 0 1 4กับ เลขคี่นะ อันนี้มันได้2ตัวเลยนะ9กับ1ใช่ไหม9กับ1ผลออกมาที่9 1เนาะชน2ตัวนะ9 1 9 1อย่างน้อยสูตรเลข ระยะยาวเนี่ยถ้าเราเอาคู่คี่มาเบียดให้เนี่ยมันก็จะเหลือน้อยตัวลงไปเนาะ ฝั่งนี้ได้9ฝั่งนี้ชนมา2ตัวเลยนะชน9ชน1เลยนะ เข้า2ตัวเลยนะตัวชนเนี่ย แต่ว่าเราถ้าเอาขับฝั่งนี้เอา9หลัก10 9อันนี้คู่คี่นะมี2ตัว อันนี้หลายตัวจับชนกันจะชนทั้ง2ตัวเลย9กับ1ออกมาที่9 1ฝั่งนี้เราเอา1ได้แบบนี้นะ ต่อมางวดที่23นะ23 2 3 4 5 8เนาะอันนี้เราคำนวณมาได้เลขคู่ใช่ไหม มันไม่มีเลข0นะมีแต่เลข2เห็นไหม เลข2มันก็ เอาไปตัวเดียวเลยคือเลข2ชนนะช่องชนนี้ ออกมาที่26นี่เลข2ไล่ก่อนเลข2สีส้มๆนี้คือแนวทางของหลักสิบ นี่ ส่วนตรงนี้ตัวเด่นมันอาจจะอยู่10ก็ได้อยู่หน่วยก็ได้นะคะแต่ว่าอันเนี้ยพอ2แล้วนี้มันชนที่4กับ6มันก็ได้26 อาจารย์สอนไปหมดแล้วนะพวกสูตรเหล่านี้ อันนี้อาจารย์ยกมาให้เทียบ ทำคลิปให้ดูหนึ่งคลิป เผื่อบางท่านไม่ได้จดไว้นะก็มาดูคลิปนี้แหละ นี่ไล่ โอเคนะ26ต่อมาเราก็ดูงวดที่24อันนี้จะเป็นแนวทางของหลัก10จะมี9 0 1 2บวก3เป็น5ส่วนนี้ได้เลขคี่ใช่ไหม3กับ5เพราะฉะนั้นไม่มีเลข3นะมีแต่เลข5เดี๋ยวอาจารย์ตีตรงนี้มันทึบๆหน่อย แบ่งแยกหน่อย จะได้เห็นชัดเนาะเนี่ย อันนี้ไม่มีเลข3ใช่ไหมมีแต่เลข5ชนตัวเดียวเลยออก50คลิปนี้ก็เป็นความหวังเหมือนกันเนาะ ฝั่งนี้นะได้5ฝั่งนี้3กับ5ถ้ามันมีตัวชน ฝั่งนี้ให้เป็นตัวชนไปเลยนะเลข5มาที่เลข5นี่ค่ะ ฉะนั้นมันจะไม่ได้ตัวศูนย์นะมันมาที่ตัวชน มาที่ตัวชนก็วิ่งไปเลยเนาะ ต่อมานะงวดที่25 6 7 8 9 2ก็68อันนี้มี2ตัวเนี่ยมีทั้ง6ทั้ง8ออกมาที่63เข้าที่เลข6นะ อันนี้เราชน2ตัวนะ63เราก็เอาทั้งหมดนี่มาจับไขว้คู่เลยเป็น61 63 81 83แบบนี้ไปเลย แต่ทีนี้มันออกไปแล้วเราเห็นภาพเราก็เอาตามที่เราเข้าใจ อันนี้เลข3เนาะ ส่วนฝั่งนี้เลข8หลัก10นี่ก็คือเลข6นะ6กับ8เลือก6เราก็จับไขว้คู่เลยถ้ามันไม่เหมือนกันเนี้ยไขว้เลยได้4ชุดเลย จำจริงอาจารย์ไม่อยากให้เหมือนนะ อยากให้ไม่เหมือนกันจะได้จับคู่เลย เพราะนี่มันเป็นเด่นมาได้ทั้ง10หน่วยฝั่งนี้คือหลัก10จากที่มันได้ตัวชนเห็นไหมมันก็จะได้แบบนี้ อาจารย์อยากได้แบบนี้ อยากได้แบบจับตัวเลขได้นะคะก็คือสูตรต้องไม่ชนกันนะ ฝั่งนี้7 8 9 0 3นะอันนี้3กับ5ใช่ไหมอันนี้มันไม่มีเลข5มันมีแต่เลข3เพราะฉะนั้นมันชนตัวเดียวเลข3ออก3 1ฝั่งนี้ได้1กับ3มันเข้า2ตัวเลยอันนี้ตัวเด่นนะเข้า2ตัวเลยทั้ง3ทั้ง1แต่ว่าอาจารย์ จะเอาตรงนี้เลข1นะแต่ว่ามันเข้า3ก็1ใช่ไหมเอา1แล้วนี่เอา3ก็จับเป็น3 1 3 3เนี่ยแบบนี้หรือว่าเราจะเลือกที่ตัวชนก็ได้เพราะมันมาที่ตัวชนก็เอาตัวชนไปวิ่งลูดเลยนะคะลูดไปเลย ตอนนี้มันมาถึง2ตัวเลยนะ นี่ เนี่ยเพิ่งไม่ได้งวดเดียวเองเนี่ยตรงนี้ ต่อมานะ งวดที่27 5 6 7 8บวก3เป็น11กับ3 5ฝั่งนี้ไม่มีเลข3เห็นไหม มีแต่เลข5อยู่ที่ใครเนาะจะตามสูตรไหนนะคะท่านผู้ชม อยู่ที่ใครจะตามสูตรไหนใครชอบแบบไหนก็ตามแบบนั้นอาจารย์ก็ เห็นว่าแบบนี้มันต้องจับกับแบบนั้นแบบนั้นก็ต้องไปแบบนู้นนะถ้าไปจับมันบางทีมันไม่มาชนกัน มันไม่ชนกันก็ยากนะ5 6 7 8 1เนี่ย3กับ5เงี้ย มันมีตัวชนนะคะก็คือเลข5ดีที่มันไม่มีเลข3ก็เหลือตัวเดียวเลข5ออก58นี่ แล้วก็ฝั่งนี้นะจะเหมือนงวดนี้ อันนี้5อันนี้5 7เนาะถ้าเราจับ5 7 5 5 5 5 7มันไม่ได้นะคะท่านผู้ชมมันมาที่ตัวชนงวดนี้ มาที่เลข5อันนี้เข้า 100% เลยตรงนี้ แล้วงวดนี้ไงยังไงต้องมีเลขคี่ผสมนะคะถ้าเป็นคู่คู่นะไม่สวยนะ ต้องเป็นคู่คี่หรือว่าคี่คี่อย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เราทำหลักสิบเนี่ยเราทำได้เลขคู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะเป็นคู่คี่แต่จะเป็นตัวไหนเนี่ยนะ เราก็ไล่มาบีบตัวเลขมาเรื่อยๆนะคะ มาดูงวดที่28 5 6 7 8 1ฝั่งนี้ได้7กับ9 2ตัวมาตัวหลักสิบบางนี้ไม่มีเลข9เพราะฉะนั้นมาชนตัวเดียวเลข7อาจารย์ยกมาเขียนไว้ตรงนี้นะเลข7ออกมาที่7 7เพราะฉะนั้นหลักสิบเลข7แล้วฝั่งนี้ก็7กับ9อ้าว ถ้าเราจับ7 7 7 9มันก็ได้แต่บางครั้งเราจะเอาเป็นตัวชนก็ได้อันนี้มันเบิ้ลเนาะ ให้ไปแล้วกัน สองสูตรนี้นะแล้วก็สูตรที่อาจารย์เทียบให้เนี่ยสวยงามตามท้องเรื่องไงคะท่านผู้ชม นี่แหละ เลขเด็ดเลขเด่นเลขดังเข้ามาหลายงวดงวดนี้อาจจะไม่เข้าก็ได้อาจจะมาเข้าที่สูตรนี้แหละนะ26 27 28นะอันนี้ก็เป็น29 29คืองวดที่แล้วคำนวณมาได้ที่3 4 5 6 9ส่วนทางนี้มาได้4กับ6มันชน2ตัวนะมันไม่ชนตัวเดียวให้เราหวาดเสียวเล่นเนาะ ชนถึง2ตัวเลยก็คือ4 6ออกมาที่6 1เพราะฉะนั้นฝั่งนี้4กับ6มาที่เลข6มันชน2ตัวนะก็เอา2ตัวมาเลือกและฝั่งนี้ก็ชนตัวเด่นเนาะก็ชน4กับ6เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเลข6นี่กับเลข4นี่ทะลุเลยเนาะ นี่เข้าเลข6ใช่ไหมก็วงกลมเลข6แล้วกันใส่6นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเลข6ฝั่งนี้เนาะสีเหลืองเข้าเลข6ปื๊ดปื๊ดมานี่เลยอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งงวดที่ไม่มีหลักหน่วยนะคะ ทะลุเลยเลข6เราจะยืนตัวนี้เป็นสูตรนี้เป็นหลัก สูตรคู่คี่เป็นหลักนะคะ รู้สึกว่าค่อนข้างเดินดีเหมือนกันเนาะระยะยาวเหมือนกัน เดินมาหลายงวดนะคะท่านผู้ชมอาจารย์สอนไปแล้วนะ เดี๋ยวก็จะเอาไปแชร์ลงไปใน Facebook นะจะได้เห็นกันทั่วถึง เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะคลิปนี้สำคัญนะคะ FC นี่ เหตุผลที่ว่าสำคัญเนื่องจากว่า งวดนี้ตัวเลขมันจะไม่เป็นแบบนี้มันจะเป็นแบบที่ไม่โบเนี่ยไม่ แบบที่ไขว้กันได้อะไง เพราะว่าตัวเลขมันไม่เหมือนกันอย่างเงี้ย อันเนี้ย4 6ใช่ไหมตัวนี้ก็4 6มันเหมือนกัน มันก็จะมาที่ตัวชน อย่างเงี้ยมี3 5แล้วก็มี1 3อย่างน้อยมันก็ยังมีตัวชนที่ตัว3มันเลือกยากมันต้องอิสระไปเลยแบบนี้นะคะท่านผู้ชมแบบ0 2แบบนี้ เห็นไหม0 2ก็4 6เห็นไหมเลขมันไม่เหมือนกันยังไงก็ต้องไขว้อยู่ดีแต่จะมาตัวไหนแค่นั้นแหละ ตามนี้เลยนะอันนี้เป็นสูตรระยะยาวนะที่ดูในจอนี่แค่10กว่างวดนี่ ก็ เนี่ย30งวดนะสูตรเนี่ยเห็นไหมเดินดีมากๆเลย มีโอกาสเดินนะคะถ้าเราเอา เลขวิ่งแต่งวดที่แล้วเนี่ยได้คำนวณตัวนี้ได้เลข6ตัวเดียวนะ หลัก10ตัวเดียวได้6แล้วงวดนี้ได้เลข0ตรงนี้มันไม่มีเลข0เลยอะใช่ไหม จะทำยังไงความเชื่อมั่นก็ไม่รู้จะอันนี้มาหรืออัน0มาแต่ถ้าเป็นสูตรนี้นะ อันนี้เป็น4 6ใช่ไหมอันนี้เป็น4 6แนวทาง6เลขคู่มีทั้ง4ทั้ง6เลยโอกาสการหลุดนะอาจารย์คิดว่ายากอะคู่นี้น่าสนใจ คู่นี้แหละ4 6แนวทาง6เลขคู่ใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเป็น3กับ0นะ0มันชน0ใช่ไหมที่เราจะเลือก0มันก็ไม่มีตรงนี้เลข0นะ แล้วถ้าเป็นเลข3อันนี้มันก็ไม่ใช่เลขคี่มันเป็นเลขคู่แบบเนี้ยเห็นไหม ค่อยๆคิดนะวิเคราะห์นะวิเคราะห์ด้วยกันเนาะงั้นแต่อันเนี้ยมันสมเหตุผลอันนี้3 4 5 6 9อันนี้4กับ6เนี่ยเพราะฉะนั้นมันชน2ตัว4 6มันมีตัวชน ก็ชนมา2ตัวนี้แล้วถ้าเป็นของอาจารย์ที่ทำจากตัวดับเนาะดับหลักสิบล่างหลายๆสูตรมันจะเหลือที่เลข6แต่อาจารย์ก็คิดว่า2ตัวเองไม่น่าทิ้งเนาะ4และ6เลยเอาทั้ง2ตัวนี้แหละ เพราะมันมีสูตรบางสูตรนะ4กับ7มาตัวหนึ่งใช่ไหมมันก็จะมีเลข4เหมือนกันเอา2ตัวนี้แหละงวดนี้ เอา4กับ6เนี่ยเป็นตัวหลัก นะรอผลเลยว่านี่หลักสิบ นะ และส่วนฝั่งเนี้ย สีเหลืองๆเนี่ย ก็จะเป็นคู่นี้เพราะว่า อันนี้เด่นนะมันเข้าทุกงวดเลยอันนี้ชนมาที่3กับ5อันนี้คู่อันนี้คี่อาจารย์ว่าสวย สวยงามเลยอะนะ2ตัวเลยอันนี้เอา2ตัวเลย ฝั่งนี้ก็เอา2ตัว ชน2ตัวก็เอา2ตัวเลยถ้าชนตัวเดียวก็เอาตัวเดียว อันนี้มันชน2ตัวเราก็เดี๋ยวจับคู่เลยฝากช่องนิดนึงนะ ตรงนี้นะที่เป็นตัวชนเนี่ยเข้า 100% เลยเข้าทุกงวดระยะยาวนะ เดี๋ยวอาจารย์ทำให้ดูตรงนี้หน่อยหนึ่งก็คือจับเลยเนาะ4 6ย่อมานี่ละ4กับ6จับคู่เลยนะกับ3 5ในเมื่อตัวนี้มันไม่ชนมันก็ผลักให้มาเป็นหลักหน่วยเลย ตัวนี้มันยืนที่หลักสิบอยู่แล้ว จับนะคะ4 3 4 5 6 3 6 5 4 3เนาะ แต้ม7เนี่ยได้ด้วย แต้ม9ไม่ค่อยได้แต้ม9ไม่ได้นะแต่ก็แต้ม1ก็ แต้ม9เดี๋ยวอาจารย์ดูนิดนึงนะแต้มชนไม่มีนะคะ อีกสูตรนึง มันไม่มีอาจารย์จำได้มันไม่มีแต้ม4กับแต้ม8อะ ไม่แน่หรอกเนาะแต้มก็หลุดได้เอาตัวเลขดีกว่าที่มองแล้วมันสวยๆตัวนี้อาจารย์ว่ามายากเนาะ6 3นี่ก็ได้อยู่นะ6 5เอา เลือกให้สวยๆไว้3ตัวตัวนี้สำรองแล้วกัน4 3ได้อยู่นะ4 3 6 3หรือว่า6 5มีเลขคี่ผสมอยู่ตัวนี้มันเป็นเลขพี่น้องมันมายากเนาะนี่ ค่ะ ถ้าเราจับไขว้คู่4 3 4 4 3 4 5 6 3 6 5นี่แหละ สี่ชุดนี้ นะจากระยะยาวนะ30งวดเลย นี่ค่ะ ใช่ไหมถ้าสูตรนี้เดินนะคู่คี่เนี่ย คู่คี่ เมื่อนี้ได้เลขคู่ใช่ไหม เนี่ยเลขคู่เพราะฉะนั้นเรามีเลขคู่อยู่2ตัว4กับ6แล้วฝั่งนี้ชนเด่นมา จาก2สูตรเนาะชนที่3กับ5ก็เข้าดีนะท่านผู้ชมเดี๋ยวลดหน้าจอลง ทีละหน่อยอ่ะประมาณนี้ ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนิดหน่อยนะ จะได้ไม่เสียเวลาอันมีค่านะคะของ FC เลข2เลข3อะไรเนี่ยก็มีอยู่นะในสูตรเด่นแต่บางทีอาจารย์ยังวางยังเรียนได้ยังไม่ได้สอนเนาะ อย่างเงี้ยมันมาได้นะท่านผู้ชม6 5 6 3 4 3เนี่ย3ชุดนี้ สวยอยู่นะคะ ชอบค่อยนำไปใช้นะไม่ชอบก็ดูคลิป ก็ดูสูตรอื่นๆต่อๆไปเนาะอาจารย์ก็จะสอนให้เรียนให้วางจนกว่าจะถึงเวลาที่กองสลากจะประกาศก็หยุดแล้วก็มาสรุปกัน ว่าน่าจะเป็นตัวไหนนะคะ นี่ ทางมันมีเนาะ ถ้าเราใช้เลข0นะ จบเลยนะตรงนี้ก็ไม่มี2ตัวนี้ก็ไม่ใช่แล้วมันมีสูตรหนึ่งนะ0กับ3มาตัวหนึ่งใช่ไหม มันจะชนสูตรนี้เลข3แล้วเลข3และตรงนี้มันเป็นเลขคู่ใช่ไหม มันก็ไม่น่าจะใช่เพราะอาจารย์คิดว่าคู่นี้น่าสวย สูตรนี้แหละสูตรนี้ผสมกับสูตรเนี้ยตัดกันเนี่ยมันมีตัวให้ชนไง สูตรนี้จะได้เดินด้วยใช่ไหม เนี่ยลองวิเคราะห์เองแล้วกันเนาะ อาจารย์ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ